อุเบกขาคือการวางเฉย สมมติสมมติว่าเพื่อนมาว่าเราแต่ว่าแต่ว่าเราไม่ต้องสนใจไม่ต้องไปโกรธเขาครับ เพราะว่าเขาอาจจะหวังดีกับเราก็ได้ ผมชอบให้เลี้ยงลูกปิงปองครับ ก็เพราะว่าก็เพราะว่ามันสนุกดีครับฝึกสติอย่าให้ลูกลูกปิงปองหล่น ชอบธุดงค์ครับ เพราะว่าผมไม่เคยไปป่าเลยครับ ตอนธุดงค์ผมก็ได้นอน แต่ว่าผม ผมกลัวผีที่ก็สั่นเพื่อนครับ กลัวผี เขาก็เลยเอาแคร่มาติดกับผมครับ ใกล้ๆครับ ก็บทคาถาผีครับจะพะกะสะ ภะกะสะจะ กะสะภะจะภะ สะจะภะกะ ผมไม่รู้ว่านี่ถูกหรือเปล่า พอผมกลับบ้านไปผมจะตอบแทนพ่อแม่โดยการขายของหนึ่งขายของ หนึ่งอาทิตย์ครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้ให้ผมมีรอยยิ้มครับ ขอขอบคุณลุงสุภชัยที่สร้างโครงการนี้ครับ ขออนุโมทนาบุญกับลุงสุภชัยด้วยนะครับ